หอบ open เบิ้ลตัด นี่ครับ อันนี้ก็จะมีใส่ backfire ไว้นะครับ แล้วก็เบิ้ลตัด ตัดประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ มีควันนิดหน่อยเขม่าในท่อ สวัสดียามเย็นครับ วันนี้มาจูนกล่อง Api นะครับ เก้าจุดศูนย์ ใส่เวฟปลาวาฬซิ่งซิ่ง คันนี้แบบทีเด็ดเลยนะครับ เป็นลูกคาเฟ่นะครับ ชักเดิม จูนซิ่งนะครับ ลูกค้าเก่าครับวันนี้ อยากเปลี่ยนอารมณ์ครับ มาจัดเป็นจูนแบบหอบแบบรถแข่งครับ หอบ open หน่อย เมียบอกอย่าออกเต็มครับ เราสตาร์ทฟังเสียงหน่อยครับ อย่างโหดบอกเลยคันนี้ นะครับ หอบหนักๆ แน่นๆ นี่ก็โหมดสองนะครับ เบิ้ลยิงแล้วก็ใส่ตัดไปด้วยนะครับ รัวจัดรัวจัด ของเล่นครบครับอันนี้ เลกูเลตนะครับ ตั้งไว้สามบาร์ ดูโหมดหนึ่งครับ แม่งโคตรหมกอะคันนี้จริงนะครับ นี่ครับ เดินนิ่งๆ อย่างกับรถเดิม อย่างกับรถเดิมมีแคมมา โหมดหนึ่งครับ หมกสุด นี่ครับ คอยเล้าใจต้องใส่โหมดสอง ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตวางไว้แป๊บนึงครับ เล้าใจดีครับ เบิ้ลยิงนะครับ ใส่ตัดไปด้วยแต่ผมไม่กล้าเบิ้ลดังนะครับ แถวนี้ติดบ้านคนเยอะครับ ลั่นจริงลั่นจริง พอละเดี๋ยวเขาด่าเอา มานี้ครับ ฝากติดตามด้วยผมซันจูเนอร์ครับ สั่งกล่องจูนรถติดต่อได้ครับ ทิ้งช่องทางติดต่อไว้ข้างใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ